หยุดรับฟังคำทำนายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณต้องการบอกอะไรผ่านไพ่นะคะ เราจะทำการสุ่มไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพประจำวันเสาร์ต้องการบอกอะไรกับคนวันเสาร์ เรื่องที่หนึ่งค่ะ ไพ่พระรามแผงสอนราศีธนูคนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนเก่งมีเป้าหมายชีวิตชัดเจน ช่วงนี้ไม่ว่าคุณคิดคุณหวังคุณตั้งใจอะไร คุณอาจจะมีเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นธุรกิจใหม่เริ่มต้นลุยงานใหม่ ๆ หรือมีการเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเป้าหมายของคุณชัดเจน คุณจะทำอะไรคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นและตั้งใจดีมากๆ แต่คุณก็เป็นคนที่แอบดื้อนะไม่ค่อยฟังใคร บางอย่างคุณก็ต้องฟังคนรอบข้างบ้าง คุณเก่งจริงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก แต่คุณก็ต้องฟังเสียงข้างใน ฟังเสียงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคุณนะคะ เพราะทุกครั้งที่คุณผิดพลาดก็เพราะว่าคุณไม่เชื่อใจตัวเอง ไม่เชื่อพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกคุณนะคะ สุดท้ายทุกอย่างมันก็เป็นประสบการณ์ของคุณนะคะอ่ะต่อไปเลยค่ะเรื่องที่ สิ่งนี้นะคะคุณ